แซนดี้นักขับลูกครึ่งไทย ซึ่งได้แชมป์ฟอร์มูล่า3ไปแล้ว และหวังเก็บชัยชนะนัดสุดท้ายที่ประเทศสเปนสุดสัปดาห์นี้ครับ
By the rookie, Alex
นักซิ่งลูกครึ่งไทย
Blue. The second place finisher was this man,
นอร์เวย์วัย 19 ปีแซน ดี้เคราแก้ว
Sandy Stuvik, runner-up in last year's championship.
สตู วิก จะลงชิงชัยสนามสุดท้ายของ
He was qualified on pole position.
ยูโรฟอร์มูล่า 3
Go, and it's a terrible start from Yuki Namaru, who stalls on the grid.
ที่สนามคาตาลุญ ญาเซอร์กิต เมืองบาร์เซ โล นาประเทศสเปนในวัน เสาร์และอาทิตย์
The front of the field avoids him.
นี้ แม้ว่าแซ นดี้จะคว้าตำแหน่งแชมป์
Everybody has avoided him, as it is Sandy Stuvik who takes the immediate advantage
โลกปีนี้มา ครองด้วยคะแนนที่ นำขาดลอยตั้งแต่สนามที่แล้ว
as Alex Pelois, who goes around the outside to
มอนซาเซอร์กิต แต่แซน ดี้ ยังคงมุ่งมั่นที่จะ ทำผลงานให้ดีที่สุด
take the lead into turn one. He then runs out wide as there's
และหวังที่ จะคว้าแชมป์ส เปนิชฟอร์มูล่าปิด
one thing.
ท้ายในปีนี้
Then to get those
โดยบอกว่าไม่รู้สึก
last couple of company Motorsport, the winning team.
กดดัน ในสนามสุดท้ายที่ประเทศสเปน เพราะคว้าแชมป์ฟอร์มูล่า3ในฤดูกาลนี้มาแน่นอนแล้ว เมื่อสิ้นสุดการแข่งขัน แซนดี้จะออกเดินทางไปทดสอบรถ 3.5 ลิตร ที่ World Series by Renault ที่มอนเตอร์แลนด์เซอร์กิตในเมืองคาตานิส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรางวัลจากการคว้าแชมป์ยูโรฟอร์มูล่า3ครับ